ครับ สวัสดีครับผมกะมื้อนี้ก็ขายซอนะครับกะ เอ่อ บ่ได้มารีวิวดนแล้วนะครับแต่มื้อนี้ก็สิมารีวิวเป็นตัวลำโพงตัวใหม่นะครับ อ่าเข้ามาได้อาทิตย์หนึงแล้วครับ บ่ได้มีโอกาสมารีวิวจักเทื่อนะครับ อ่าไปเบิ่งกันเลยครับผมกะ เอ่อ ใครโทรเอ่ยถามหานะครับถามหาอ่าลำโพงตัวที่มันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตอนนี้ของมาแล้วนะครับ อ่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มาในนาม สี่สิบแปด วัตต์ครับ <laughs> หากโครงสร้างนี้ ป้านคือกันเลยครับ คือกันกับตัว สามสิบห้า นะครับ อ่า แต่ในรุ่นเพิ่นผัดบอกว่า สี่สิบแปด วัตต์เนาะผมก็ขายตามนี้แหล้วครับ ตามที่เขาบอกแล้วครับ อ่า สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ลักษณะนี้ <laughs> บ่ต่างกันเลยครับ แต่ตัวเครื่องนี้สิหนักกว่าครับหนักกว่าตัว สามสิบห้า ตัวเก่านะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ลองเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ เปิดบลูทูธเลยครับ นี่นะครับ ซื้อเขาครับ นี่เชื่อมต่อแล้วครับ เชื่อมต่อได้ไวครับผม เดี๋ยวไปลอง เปิดบลูทูธเอ้ยเปิดเปิดเปิดลองมึงเนาะครับ โทรศัพท์กับกากๆนะครับผมก็ <laughs> เดี๋ยวไปลอง ไปลองฟังเสียงมึงนะครับอ่า อ่าลองเบิ่งครับ นี่ครับ
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
Shopee มีเก็บเงิน
อืมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลองฟัง เสียงในเมมนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ เสียงดีครับผมเสียงดีครับ รีโมทตัวนี้นะครับ เนี่ยครับสามารถใส่น้ำกันได้นะครับตั้งแต่รุ่น สี่สิบแปด วัตต์ตัวเก่านะครับ แล้วก็ตัวใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัว สามสิบห้า วัตต์ครับแล้วก็ตัว สามสิบแปด วัตต์นะครับ สามารถใส่น้ำกันได้นะครับเนี่ยคือใส่น้ำกันได้ทุกรุ่นเลยนะครับ เรามาเบิ่งในกล่องเขาให้หยังมาเนี่ยนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ อ่า ก็มีเครื่องนะครับ เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นอ่าตัวบลูทูธสามสิบแปด วัตต์นะครับ อ่ามีกระเป๋าครับ มีสายสาดให้นะครับ สายสาดแล้วก็ อ่า รีโมทครับ รีโมทแล้วเพิ่งก็แถมถ่านมาก่อนหนึ่งนะครับผม อ่า อ่าและสีใดยังแน่นะครับอ่าสำหรับผมจัดเต็มอยู่แล้วครับ นี่ครับ เป็นตัวลำโพงหนึ่งตัวนะครับ มีรีโมทครับนี่มีถ่านให้นะครับ นี่เมมเสียงให้ครับผม นี่นะครับ ในสุดของเขานะครับ สายสาดนะครับ ถ่านตัวนี้แล้วก็สิ ใส่ให้ไป ยามลองนะครับ ลองก่อนส่งนะครับ นี่นะครับ ครับ สนใจทักมาได้ครับ ตัวบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ของมีพร้อมขายครับ สมมุตินี้ก็สิลดราคาลงนะครับ <laughs> เพราะว่าเริ่มตกรุ่นแล้วนะครับ ว่าตัวใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับ มันก็ จังใดของใหม่มันก็สิดีกว่าของเก่าครับ เรื่องคุณภาพเสียงก็ ยังยืนยันว่ารุ่น สี่สิบแปด วัตต์นี่สุดยอดครับ บอกเลยเลยว่า ขายดีสุดแล้วครับ <laughs> ของมีพร้อมส่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาเบิ่ง อันนี้รุ่น สี่สิบแปด วัตต์นะครับ สั่งมาไว้หลายครับ ของอยู่สุรินทร์เด้อครับ พร้อมส่งครับ พร้อมส่งครับ อยู่สุรินทร์ครับบ่เกิน มือสองมือครับฮอดครับ แม่นภาคอีสานนี่มือเดียวฮอดครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ ของมีพร้อมส่งครับผมก็ คลิปนี้ครับผมมีอย่างไรนะครับ ก็ มารีวิวครับตัวลำโพงนะครับ สนใจก็ เดี๋ยว ให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับนะในในในอันนี้นะครับ ในข้างล่างคลิปเลยครับผมเดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อเบอร์ไลน์ผมก็ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์แปดเก้า เก้าเก้าเจ็ดหกนะครับสนใจก็ทักมาได้ครับ ราคาลดลงครับถูกครับ <laughs> ถูกกว่าเก่าครับรับรองครับผมเพราะว่า ซุมนี้ก็ตกรุ่นไปแล้ว <laughs> ครับสวัสดีครับสนใจก็ทักมาครับสวัสดีครับ มันมานทุกท่านครับ ครับผม